สวัสดีครับจาก Juicer Club นะครับ หลังจากที่ผมทำคลิปน้ำสกัดเย็นใบบัวบกไปแล้ว แล้วก็ทำดื่มไปสัก 2-3 วัน รู้สึกดีมากๆเลยนะครับ แต่ในครั้งนี้ผมจะทำน้ำใบบัวบกแบบเบาๆนะครับทำทานไว้สัก 2 ลิตร ทาน 2 วันครับ จากเครื่อง Angel Juicer ดูว่าในครั้งนี้ผมเตรียมอะไรมาคั้นบ้างครับ ผมเตรียมใบบัวบกทั้งหมด 4 กรัม น้ำหนักกรัมละ 50 กรัม 1 ลิตรเนี่ยผมจะใช้ใบบัวบก 2 กรัม หรือเท่ากับน้ำหนัก 100 กรัมครับ และ พริกไทยสด พริกไทยสดเนี่ยจะเสริมฤทธิ์ใบบัวบกให้ดีมากยิ่งขึ้น และตัวชูรสนะครับ อันนี้ครับแอปเปิลเขียว ผมเตรียมแอปเปิลเขียวไว้ประมาณ 18 ลูก ลิตรหนึ่งผมจะใช้แอปเปิลเขียวประมาณ 8 ลูกครับ ก่อนที่เราจะนำใบบัวบกไปสกัดเย็น เราก็ต้องมาล้างทำความสะอาดซะก่อนนะครับ ขั้นแรกเราก็ต้องคัดใบที่เสียๆทิ้งไปครับ ล้างน้ำเปล่า 3 รอบนะครับ แช่เบกกิ้งโซดาหรือว่าผงฟู 20 นาทีครับ ล้างน้ำเปล่าอีกสัก 1 รอบนะครับ เมื่อล้างใบบัวบกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมจะแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือ ส่วนนี้สำหรับ 1 ลิตร และส่วนนี้สำหรับ 1 ลิตร เพื่อให้น้ำใบบัวบกของเราเนี่ยมีรสชาติใกล้เคียงกัน จึงแบ่งสัดส่วนออกมาชัดเจนอย่างนี้ครับ ส่วนแอปเปิลเขียวก็ต้องไปล้างทำความสะอาดเหมือนกันนะครับ ล้างในลักษณะเดียวกับใบบัวบกครับ ประกอบเครื่องสกัดเย็นระบบเกลียวคู่กันสักนิดนึงนะครับ เครื่องรุ่นนี้ ประกอบง่ายมากครับ ในส่วนของใบบัวบกไม่ต้องทำอะไรนะครับ สามารถเข้าเครื่องสกัดเย็นได้เลย แต่ในส่วนของแอปเปิลเนี่ยเราต้องนำมาหั่นนะครับ ผมจะหั่นเป็นล็อตๆนะครับ ล็อตแรก 1 ลิตรเนี่ยผมจะหั่นเตรียมไว้ 8 ลูกครับ สาเหตุที่ผมไม่หั่นครั้งเดียวเพราะว่าแอปเปิลเขียวเนี่ยฮะถ้าเราหั่นทิ้งไว้เนี่ย เดี๋ยวเนื้อก็จะออกเป็นสีน้ำตาล เราก็มาทำน้ำใบบัวบกสกัดเย็นลิตรแรกกันได้เลยครับ ผมก็จะเริ่มจากสกัดแอปเปิลก่อนนะครับ สกัดไปสักประมาณ 2 ลูก 3 ลูกเนี่ยครับ แล้วก็ตามด้วยใบบัวบกครับ ใบบัวบกจะม้วนอย่างนี้ก็ได้ครับหรือจะใส่แนวตรงอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ตามด้วยแอปเปิลครับ สลับไปสลับมาอย่างนี้ครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยพริกไทยครับ พอพริกไทยเสร็จต้องตามด้วยแอปเปิลเลยครับ คุณสมบัติที่ผมชอบเครื่องนี้มากๆคือ กากเขา แห้งสุดๆครับ บีบนี่ไม่มีน้ำติดมือเลยครับ ใบบัวบกสำหรับลิ้นแรกก็หมดไปแล้วครับ คนให้ใบบัวบกกับน้ำแอปเปิลเขาเข้ากันสักนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นเราก็ช้อนฟองที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยออกไป ฟองนี้เกิดจากออกซิเจนใน แอปเปิลกับในบัวบกนะครับ เมื่อเขาโดนเครื่องบีบออกมาเนี่ยฟอง อากาศเขาจะออกมาด้วยฮะ เมื่อเราช้อนฟองออกมาได้มากที่สุดเราก็คนเขาอีกทีนึงครับ หลังจากนั้นเราก็รินใส่ขวดแก้วนะครับ ขวดแก้วยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อดูแลนรุ่น Utility นะครับ เป็นขวดแก้วโบโลซิลิเคตนะ ฟู้ดเกตครับ หั่นแอปเปิล เตรียมไว้สำหรับลิตรที่2นะครับ เราก็สกัดเหมือนเดิมครับ เริ่มจากแอปเปิลแล้วก็ใบบัวบกสลับไปสลับมาครับ ลิตรที่2นะครับ ได้น้ำใบบัวบกสกัดเย็นทั้งหมด 6 ขวดนะครับ ประมาณ 2 ลิตรครับ ลองไปทำดื่มดูได้เลยนะครับอยากรู้สรรพคุณเพิ่มเติมวิธีการดื่มข้อควรระวังในการดื่มคลิกที่ลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับผมทำใบบัวบกสกัดเย็นไว้กับเครื่องออสการ์รุ่น DA 1200 เมื่อรู้สรรพคุณใบบัวบกแล้วจะรักใบบัวบกอย่าลืมนะครับการดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวันดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรักขอบคุณมากครับสวัสดีครับ